5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Brought to you by
Trocadero Time ผู้แทนจำหน่ายนาฬิกา Oris Swiss Mechanical Watch since 1904 สวัสดีครับ 5 minutes 99 problems นะครับ คำถามวันนี้คือว่าไม่มีไฟทำงานต่อแต่ยังรักในสายงานที่ทำอยู่เนี่ย จะทำยังไงดีนะครับ ก็ ต้องเล่าอย่างนี้แล้วกันว่า เนื่องจากคำถามมันมาช่วงโควิดนะฮะ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยคนก็เหมือนกับหมดไฟเนี่ยเยอะนะฮะเหมือนกับเบื่อเซ็งอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอใครนะฮะแล้วก็ธรรมชาติของเราที่ปกติเราก็อาจจะเจอผู้เจอคนพอสมควรได้มีการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเยอะๆเนี่ยมันหายไปนะครับเพราะเจ้าโควิดเนี่ยก็เลยจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคำถามเรื่องเบื่องานเรื่องเบิร์นเอาท์เนี่ยจะเยอะนิดนึงนะครับ ส่วนตัวคิดว่าเราต้องหาสาเหตุฮะนี่สำคัญมากเลยนะคือต้องหาสาเหตุที่เจอว่ามันมาจากอะไรนะครับ คือลองไปนั่งคิดดูแล้วก็ไล่เรียงดูว่าจริงๆแล้วที่เราบอกว่าเราเบิร์นเอาท์เราเบื่องานไม่มีไฟเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นอะไรกันแน่มันเป็นตัวงานหรือเปล่า นะครับถ้าเป็นตัวงานมันเป็นเพราะงานอะไรนะฮะตัวงานมันก็แยกย่อยแบบว่า มันอาจจะเป็นช่วยเนื้อหางานจริงๆหรือว่ามันเป็นเพราะเพื่อนร่วมงานหรือว่ามันเป็น หัวหน้าหรือเปล่านะครับ ก็ต้องไปดูนะเพราะว่าการที่พูดรวมๆว่าเบื่องานเนี่ยมันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นอกจากว่าเราจะสามารถวิเคราะห์มันออกมาได้ว่ามันคือสาเหตุอะไร บางทีมันไม่ได้เป็นตัวงานจริงๆด้วยนะครับบางทีมันเป็นที่ตัวเราเองในที่นี้ก็คือว่า ในช่วงเวลาที่เราดูแลบางอย่างไม่ดีเช่นดูแลสุขภาพตัวเองไม่ดีนะครับนอนน้อยอะไรเงี้ย มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เบื่องานได้เพราะว่าเราใช้เวลาอยู่กับงานเยอะ นะฮะพอเรายิ่งนอนน้อยแล้วเรายิ่งทำงานเยอะขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็ทำรู้สึกว่าแบบแรงมันหมดก็มีเหมือนกันนะครับหรือบางทีเรามีเรื่องอื่นเป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะที่อาจจะมากระทบจิตใจของเราแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า ทุกชีวิตมันน่าเบื่อหมดนะฮะและแน่นอนว่างานเนี่ยมันเป็นของที่ demanding อ่ะมันต้องการเวลาของเรา มีเวลาส่งมี deadline เนี่ยมันก็จะน่าเบื่อเป็นพิเศษด้วยนะครับ พอเราวิเคราะห์สาเหตุพวกนี้ได้จริงๆแล้วเนี่ยเราไปแก้ทีละจุดนะฮะ ถ้ายังรักในสายงานที่ทำอยู่แต่ว่าเบื่องานรู้สึกไม่มีไฟเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับอาทินอนน้อยลงหรือเปล่านะฮะ ไม่ค่อยออกกำลังกายหรือเปล่า พวกนี้เนี่ยเกี่ยวข้องหมดเลยนะทั้งสิ้นมนุษย์เราเนี่ยมีความเชื่อมโยงของร่างกายจิตใจและอารมณ์และความรู้สึกดีแย่พวกนี้ แบบมันคอนเนคกันหมดเลยมันไม่มีอะไรแยกกันเลยนะมันคอนเนคกันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ทำมันจะกระทบอีกสิ่งหนึ่งเสมอ นะครับผมแนะนำว่าให้วิเคราะห์ให้ออกก่อนว่ามันคือเรื่องอะไรนะฮะเราไปแก้ปัญหาที่เรื่องนั้น เพราะว่าการที่เรา ไม่วิเคราะห์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะยิ่งเบื่อหนักนะฮะเราก็จะเข้าสู่ full burn out ได้ง่ายๆเลยทีเดียว นะฮะ อีกอันหนึ่งที่อาจจะช่วยได้ก็คือการพักเนี่ย ไม่ใช่ว่าพักเฉยๆแต่ว่าเป็นการพักเพื่อที่จะค้นหาอะไรบางอย่างนะครับ กระบวนการนี้อาจจะเรียกว่ากระบวนการในการตกผลึกก็ได้นะฮะเราลองเข้าไปค้นหาจริงๆว่า เราเนี่ยมีประเด็นอะไรอยู่ในใจมี issue อะไรในใจโดยกระบวนการนี้เนี่ยใช้วิธีการเขียนก็เป็นวิธีการที่ดีนะครับมันจะช่วยค่อยๆ release หรือว่าปลดปล่อยความตึงเครียดในชีวิตเราเนี่ยแล้วมันออกมาดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเรื่องมันเป็นอะไรกันแน่นะครับเราก็อาจจะหาเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมาจัดการกับเรื่องพวกนี้ได้นะครับ อาการเบิร์นเอาท์การเบื่องานเป็นเรื่องปกตินะฮะคนทั่วๆไปก็จะเจอบ้างนะฮะเวลาทำงานไปในชีวิตหนึ่งนะครับถ้าเรารู้จักว่ามันมาจากไหนเรารู้จักกระบวนการในการจัดการกับมันเนี่ยจริงๆเรื่องเบื่องานก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Presented by
Trocadero Time ผู้แทนจำหน่ายนาฬิกา Oris